เออเออผมอยู่ข้างล่างอยู่อยู่กลางๆอ่ะ มีมีพวกมันด้วย
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว
รั่วจะ เอาละฮะจังหวะนี้ฮะ บีโบสเลีย จะอุ้มได้ไหมเป็นการอุ้มสองอุ้มคีรากับแบรี่ฮะ รอดไม่รอดอยู่ที่ตรงนี้ฮะ
ยังไงครับซ้ายมือก็มีสองคันครับผมขอแพ้คันหนึ่งกับอีกสองท่านครับที่นั่งมาบนรถครับ
ไต่ไต่
แต่ตอนนี้เราที่ผมจับจุดออกเนี่ยคือเซตซัมเมอร์เนี่ยจะอยู่ช่วงอ่าโซนทะเลทราย นะครับผม
เหรอครับ
ส่วนเซตของ startown เนี่ยจะอยู่ช่วงของโซนเมืองบน
อือ
นะย้ำนะนี่ ผมผมเดานะครับผมเดาแล้วผมดูจากที่เขาไล่เคสกันไงเพราะว่า
แล้วผิดหมด <laughs> ไม่ได้
ไม่น่าผมว่าไม่น่าสองเคสเนี่ยผมค่อนข้างมั่นใจเพราะว่า
เออ แล้วคิดว่ารอดไหมเนี่ยสองเดือนนี้
เออโอเคโอเค
ถ้าตอนนี้คิดว่ายังไงก็ไม่รอด
เหลือเวลาอีกแค่แบบสามนาทีเนี่ยสี่สิบวิอ่ะ
ไม่รอดไม่รอดเยอะมากนี่ครับดูรถตำรวจเนี่ยครับ
ผมว่ารอด
ผมว่าไม่รอด
อ่ะ ว่ารอด
ไม่รอด
รอด
ไม่รอด
รอดรอด
ไม่รอด
รอดรอด
ยังไงก็ไม่รอด
รอดรอดรอด
ไม่รอดแน่นอน
รอดยังไงก็รอด
ไม่ไม่รอด
ยังไงก็รอดสบายสบาย
ไม่รอด ผมว่ายังไงก็โดนครับ
รอดรอดยังไงก็ไม่โดน
โดนแน่นอนครับ
ยังไงก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โดนชัวร์ๆพูดตามตรงว่าโดน
ไม่ไม่ไม่ชัวร์อ่ะเราดูขึ้นชื่อไม่ไม่โดนไม่โดน
อ่ะพนันไหม
อ่ะดิ วิดพื้นนะ
โอ้โห
สิบที
วิดพื้นเลยเหรอ
ใช่ครับมา
อ่ะยินดีครับสิบทีครับดิวครับ
ดีครับ
ถามมาดีพี่โอ๊ตถามมาดี
สามนาที
อ๋อควันขึ้นแล้ว
ยังไงก็ไม่รอด
ยังไงก็รอดฮะ
ไม่รอดครับ
รอดครับ
ไม่รอดครับ
ถ่ายคลิปส่งมาด้วยนะถ้าไม่ถ่ายคลิปส่งมาในผมไม่นี่นะ
<laughs>
วิดพื้นจริงนะขึ้นสุดลงสุดนะ
วิดจริงครับวิดจริงโอ้โห
เออเพราะพี่วิทย์วันละร้อยนะ
ฮะ
ใช่พี่วิทย์วันละร้อยวิดพื้นอ่ะจริงจังเดี๋ยววิทย์ได้ดู
จริงจังไหมเนี่ย วิดพื้นหรือถูพื้น
วิดพื้นวันละร้อย
วันละร้อยเลยนะ
ใช่อะแบ่งเป็นยี่สิบยี่สิบฮะยี่สิบทีต่อเซตอ่ะ
โอ้โห
ห้าเซต
ห้าเซตไม่ภายในภายใน
ภายในไม่เกินครึ่งชั่วโมงเนี่ยแหละ
อ๋อก็คือแบ่งเป็นเซตแล้วก็จับเวลาเอา
ใช่ฮะ
โอ้ยใช่อย่างนั้นผมก็ทำได้
อืมก็เอาที่อ่ะก็นี่ไงสิบทีก่อนเลย
โหเพื่อน ไม่คือ
มาจากไหนครับผมก็ได้แล้วสิบทีอ่ะ
เพื่อนเราหวังพึ่งกันเยอะเกิน
<laughs> เหลือเวลาอีกสองนาทีฮะ เราจะเอ๋อแล้ว กลับดีๆพี่โบ๊ทพี่เชื่อมั่นในตัวเองน้อง เดี๋ยวทำให้พี่ต้องวิดพื้นเลย
<laughs> ฮัลโหลครับถ้าหน่วยงาน มีจริงถ้าหน่วยงานโหดจริง
<laughs> มีจริงอะมีจริงมีจริงหน่อยอะมีจริงแต่จับไม่ได้จริง
ถ้าหน่วยงานโหดจริง หน่วยงาน จงช่วยเหลือให้คุณผู้ชมได้เห็นว่าหน่วยงาน
คือต้องโดนต้องต้องโดนต้องโดนสองเคสเลยนะ เอาไม่คือเคสหนึ่งก็ถือว่าถ้าเขายังขับไปอยู่ก็ถือว่ายังได้นะ
โอ้อย่างนั้นด้วยเหรอ
เออ เอ้าก็ถือว่ายังรอดดิ
เอาแล้วยังไงดี
เออถ้าโดนจับสองมันก็มีสิทธิ์โดนจับสองอยู่แล้วน้องวาวยิงหนึ่งอีกคนหนึ่งถ้าสติไม่ดีก็ไม่ทันหรอก
เอาละครับผมเอาว่าดีอย่างนี้นั้นหน่วยงานครับเอาหน่อยครับแล้วโห
หนึ่งนาทียี่สิบวิ
โหโหโห
เกมเลยเพื่อน
เฮ้ยมันก็
เฮ้ยมันก็
เอาหน่อย
go go go
เอาหน่อย เอ ที เค มาช่วยเหมือนกัน
โดเชโดชูโดเชโดชาโดเชโดชูจ้าจ้า
หน่วยงานเอาหอเข้าไปบัมเลย
เชโดชู
เอาหอเข้าไปบัมเลย เอาหอเข้าไปบัม
แปดวิ
โอ้โหแล้วรถไม่มีวี่แววจะพังเลย เฮ้ย ตั้งสามนาทีเลยนะ
นี่มันชอบเถียงไงทำไมมันชอบเถียงอ่ะ อ่า
เอาดี
มันจะเถียงให้ได้
ไม่ได้เค้กแต่เป็นกูนี่แหละที่โดนไล่บึ้มอ่ะ
ๆเอาดี
สวยหมุนไป เฮ้ยกิ่งมันไหลแล้ว
ๆคว่ำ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 เอาแล้วเอาแล้วเฮ้ยคว่ำแล้วยิงยิงโอ้
ตรง อี เอ็ม พี เลยเห็นไหมตรง อี เอ็ม พี อ่ะพี่มองมอง อี เอ็ม พี ในแมปอ่ะ
ไปต่อ
เฮ้ยยางแตกแล้วไม่มีลังกอแล้วลังกอไม่มีแล้ว
สิบวิ
เฮ้ย
เจ็ด
ไม่ อย่า
สี่
อย่า
สาม
ไม่ ไม่ คีระเบลลี่
มันหายกันหมดเจน
ไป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 
ไป
ไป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 
หายเว้ย
เรือเบลลี่
เฮ้ยจะเป็นแชมป์เว้ย
เฮ้ยมาแล้วก็
หายไปลุงหายไปลุง
ถ่ายคลิปด้วย
หายไปลุง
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 หายไปลุงเหี้ย
เลยกล้วย
บอกแล้วอย่าเถียงอย่าเถียง
ไหม ไปจากใจเลยนะศพแม่งยิงอย่างยากไอ้เหี้ย
แบบนี้เนี่ยนะเขาไม่เรียกว่าซวยธรรมดา
มึงเห็นกูเรียกร้องขอให้เพื่อนช่วยสักแ
เขาเรียกว่า
โอ้โห
เพื่อนเรามัน
ซวยเลยครับ
ช่วยกัน
โอ้
ตำรวจมันต้องปล่อย
จริงจังไหมเนี่ย
ตำรวจ
จริงจังดิเอ้าพี่ก็เตรียมวิทย์เอาเปิดกล้องได้ปะน้องว่าวเปิดกล้องได้นี่ เอาวิทย์เลย
ได้ครับ
เออพี่มา
ด้วยความที่ว่าเราก็เป็นนักกีฬาเก่านะเราก็เสียไม่ได้เหมือนกันแล้วครับ
มุมมุมมองมัน
เดี๋ยวสักครู่นะฮะเดี๋ยวอาตี๋พากไว้ก่อนนะ เดี๋ยวผมอัดคลิปไว้ก่อนครับ
ไปก่อนก็ได้มั้ง อันหนึ่งอีกแม็กหนึ่ง
เราก็ไม่ค่อยได้วิ่งนานซะด้วยสิประเด็น
ขาบ้านชิวชิว
เชล ไป
ใกล้ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
กลับไปด้วย
เอาแล้วสีผ้ากันนะ
อะไรนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่พี่
ครับผม วิดพื้น บอกแล้ว อย่าอย่าท้าทายอย่าไปเถียง เหนื่อยฟรีดิเป็นไง
ผมจิ๊บ
เหนื่อยฟรีฮะ โอ้โห สามนาทีดีเบิร์ดลีจัดให้
ชุบแล้วชุบแล้วชุบแล้ว
สะใจจริง
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร
ทหารเก่าชายชาติทหาร เฮ้ยเออยืดอก
ยางมัน สี่ยางแล้วพี่อ่ะสี่ยางแล้วที่ผมได้อยู่อ่ะ
เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยว
ครับผม
ส่งรายงานให้ฮะ
ครับผมดีมากครับน้องเบา
โอปูมันแตกหมดแล้วเพื่อนเหลือแค่
สี่ยางสี่ยาง
เดี๋ยวรบกวนน้องสเตนนะ
โอปูอยู่
ผมยังไม่อยากคิดเลย
ไอ้ดอกตรง
ว่าถ้าพี่ตีโดนจริงๆเนี่ยพี่ตีจะทำให้ผมด้วยหรือเปล่า
ทำพี่ทำอยู่แล้วน้องชาย พี่จะชอบเหลือเกินการเดิมพันเนี่ย
มันอยู่
ไม่น่าไม่น่าเดิมพันกับยุคสมัยใหม่เลย
พี่หอบแล้วหรอหอบได้ยังไงเนี่ย
ช่วงนี้ ช่วงนี้ปล่อยเนื้อปล่อยตัวฮะ
โอ้โหวิ่งตลอดนะสตีวิ่งตลอดเป็นโลสิบโลยี่สิบโล
เนี่ยครับ
ไม่มีเหนื่อย
ตัดสินใจแล้วพี่ตีว่าจะ เริ่มวิ่งจริงจังอีกทีก็เดือนหน้านี่เลยครับผมวันที่หนึ่งก็เดี๋ยวเริ่มเลย
บอกไม่ถูก
ครับผมอย่าลืมส่งนะเดี๋ยวน้องสเตนก็จะเปิดให้ท่านผู้ชมดูฮะ
ส่งแล้วครับ
ส่งนะส่งมาในกลุ่มเลยฮะครับดีมากฮะสเตนที่ฝากด้วยฮะ
โอ้ เวาครับแต่ไม่ต้องแก้ไม่ไหวแก้ฮะ ต้องต้องแบบสักชั่วโมง อีกชั่วโมงนึงอะขอส่งแก้ได้อยู่ครับ
อยู่นนท์
อยากวิดพื้นจังเลยวันนี้
ผ่าผ่าแล้วนะ
มันหักขวา
โดนไปกี่เคสละอ่าเดี๋ยวน้องสเตนรบกวนในนี้ด้วยนะฮะรวบรวมเคสได้หน่อย
คาดการณ์
เอาสิบห้าสิบห้า
ห้าสิบห้าแล้วเหรอ
ใช่ฮะโอ้โหตอนแรกนึกว่านึกว่าจะต่ำกว่านี้นะ แต่ถือว่า งานยากของหน่วยงานนะเพราะว่าจากที่ startown ในเคสแรกมันได้ประมาณสิบสี่เองนะ แต่นี่ยังมีอุ้มอีกอะ
นี่ถ้ารวมพี่ตี
ไหลอะ
ถ้ารวมกับเคสของเมื่อวานด้วยนี่หกสิบสองเลยนะ
ทำไมมา ทำไมหายใจแรงจัง
อ๋อเป็นคนชอบหายใจลึกๆเวลาพูดมันจะได้แบบปล่อยทีเดียวไม่ต้องแบบหายใจหลายๆรอบไง
อ๋อไม่หายใจ
ผมไม่ได้เป็นอะไรครับ
ไม่ได้เหนื่อยอะไรเนาะ
ไม่ได้เหนื่อยครับชอบชอบ
ครับผม
ชอบเวลาอ่าเนี่ยพี่ตีต้องดูเวลาครับแบบว่าอ่าทำยังไงให้อ่า กระชับแล้วก็
อ๋อ
หายใจสบายก็หายใจเข้าลึกๆเหมือนตอนนั่งสมาธิไง ลมหายใจเข้าแล้วก็สูดเข้าไป ลมหายใจออกผมก็พยายามทำอย่างเงี้ยนะฮะมันจะได้ใจสบาย
และนี่ฮะบีโบสลีกับไซเบอร์มาเจออีกแล้วฮะข้าวเหนียวข้าวเหนียวนะมาข้าวเหนียวหนีไม่รอดแน่ๆฮะยางก็แตกหมดแล้วด้วย และเป็นตัวหลุดด้วยฮะอย่างนี้
นนท์ มึงฟังเสียงปืนนะแต่นนท์ อยู่ อยู่ขอบขอบถนนนน
มาแล้วครับขออภัยฮะเมื่อกี้ปิดไมค์ไปจามฮะ
จะออกมาเส้นหลักไอ้นนท์เส้นหลักเส้นหลักตู้หมูเส้นหลักตู้หมู
นี่ฮะโอ้โหชนนะ เจตมานี่คือใครฮะเห็นแชทพิวพูดถึงเจตมาเยอะเลยฮะเขาเป็นนักแข่งเหรอครับหรือยังไง
อืม
อืมนั่นสิฮะ
อยู่ฝั่ง ไอ ดี เค เหรอฮะ
โดน
ผมก็งงนะเอ้ยมีผมพากมายังไม่เคยเจอ
สงสัยกูไม่คมวันนี้
ผมว่าผมไม่คม
คนชื่อเจตมาเลย
เออ เจสมา
อืม ชื่อนักฟุตบอลเลยฮะ คาเลสเจตมา
ไอ้นนท์มันมันมันมาอยู่ตรงตู้หมูแล้วนนท์
ตรงเออโอเค
เขาเป็นนักมวยอ๋อ
ซ้ายซ้าย พวกมา
มันเกี่ยว
อืม
ไอ
อะเกี่ยวยังไงอะ
พวกมันคันนึง
ไอ
คาบ้าน
กำลังขับไปตู้หมูไอ้
งง
เส้นดินเส้นดิน
<laughs> นักมวย
เส้นดินเส้นดิน
แอบงง
<laughs> ต่อยหรือเปล่า จะรอดยังไงอะเนี่ยข้าวเหนียว นึกภาพไม่ออกเลยฮะ
ข้างหลังข้างหลังข้างหลังเส้นดินพี่
ข้างหลังตู้หมูไอ้ฟิว
ล่วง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 แล้วล่วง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 แล้วพี่ใช่ใช่ใช่
เออหล่นแล้วหล่นแล้ว ไอ้นนท์เล่น ใช่ใช่ฝั่งตู้ easy มาเลยมาเลยมาเลย เล่นเล่นเล่นนนท์
อ่ะยังไงฮะ
มันอี
จริงๆเนี่ยตก
เอ็ม พี นะ
แต่เหมือนจะได้
รถแล้วแหละฮะแต่ว่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรวาง
ด้วยฮะ
มัน
มันวาง อี เอ็ม พี ใส่เราโคตรชิล
ถ้ามันติดครับ
ไอ้ฟิว
อืมแต่เอาจริงๆถ้าวาง อี เอ็ม พี ตรงนี้นี่
ปล่อยน้อง
มีค่าไม่มีค่าอะไรนะพี่ตี
คือมีค่าครับมีค่าก็ทำให้เขาหนีไปไม่ได้ฮะออกไปไม่ได้ครับระวัง
นนนนอุ้มต่อได้นะนน
อ๋อเพราะว่าอันนี้มันซ่อมแล้วมัน
ใช่มันซ่อมไม่ได้ครับใช่ครับต้องรอต้องรอให้หายใช่ครับ
มันศูนย์ศูนย์เลยเหรอจากร้อยคือศูนย์ทันทีเลยเหรอ
ไอ้นนท์ไอ้นนท์ต้องไปว่ะ
ต้องรอให้มันหายเท่านั้นนะ
แต่ถ้าเกิดว่ายังเป็นอย่างที่สตาร์ทาวน์เนี่ยคือยังมีโอกาสที่จะชิ่งขับออกได้
ไม่เดี๋ยวให้พี่ฟิวมารับให้พี่ฟิวมารับพี่ฟิวมารับหน่อยพี่ฟิวที่เดิมได้ปะ
ใช่ฮะใช่ฮะเดี๋ยวดูครับซ่อมไปก็เท่านั้นนะระวังแล้วยังไงก็พังฮะ
ผมพัง
นี่ไง
เอาไม่ใช่คันนี้ครับไม่ใช่คันนี้
ไอ้นนท์มันเอาขึ้นรถไม่ได้
เอ็ม พี มันอยู่ตรง นู่นนะ
โอเค
ตรงไหนไม่รู้น้องเหมา
สรุป
วางจริงหรือเปล่า
ผมไม่ได้เนี่ยพี่
เออสรุปเขาวางไม่เห็นวงสักนิด
ก็ไม่รู้เลย เออผมไม่เห็นโบ
เฮ้ยแต่ว่ามันขอบวงว่ะพี่เขียนออกได้ปะวะ
พูดก็เหมือนว่า
เนี่ยฮะเห็นไหมเขาพูดวง
ออกได้ปะ
อี เอ็ม พี หรือว่าหรือว่าเราเป็นวงเดฟเราไม่เห็นแต่ว่าก็ไม่น่าใช่
เนี่ยครับเนี่ยถ้าโดนเนี่ยอย่างฟิลลอยโดนนะแกครับยังไงก็ออกไม่ได้อะ
โอ้โหนี่กระเช้า
คือ ผมเคย โอ้โห
นี่แล้วหลบด้วยหมอบ
แล้วหมอบ
หมอบหลบกระสุนครับ
ลูนทำไมชิววะมันขึ้นไปยังไงเนี่ย
เออเดี๋ยวถึงถามเนี่ยทำไมถึงชิวแล้วเนี่ย
เอ้ย เอ้ย
ชิวจริงๆ
หลบด้วยอ่ะ
ตลบกระสุนแบบวุบวับวุบวับวุบ
โอ้โคตรแสบ โคตรแสบ
อึ๊บ
ตำรวจอยู่กับผมในเมืองเป็นล้านเลยนะพี่ปล่อยผมเลยผมอยู่บนตึก
เอ้ยมันแสบจังเล่า
อึ๊บ
กูอยู่ตึกพาวตึกเพื่อเอาพาวกลางเมือง
โอ้โหตำรวจก็พยายามยิงนี่ฮะ
โอ้โหมัน ยากที่จะเอามาได้เลยครับ
นี่พยายามจะเหินดูฮะ
คือรถมันจอดแบบสวยเลยอะครับมันเป็นเหมือนวงกระเช้ารถโดยเฉพาะเลยอะ
ใช่ฮะ จอดอย่างเป๊ะฮะทำไมไม่เอา นั่งฮอมาแล้วเอา ให้ตำรวจนั่งฮอปืนมาแล้วยิงเข้าไปฮะ
เออเนาะแบบนั่งข้างๆแล้วยิงอย่างเงี้ยเนาะ
ล่วงนะ ล่วงครับล่วงครับล่วงถ้าปืนมายิงนะ
อ๋อเนี่ยเนี่ยพี่ตีแต่ข้างล่างเขาก็มีคนหนึ่งครับที่เป็นตำรวจเนี่ยสายไหมเนี่ยติดเหมือนกัน อ้าวแล้วไปโดดลงทำไมล่ะนั่นอะ
ไม่สูงไม่สูงนะว่าวไม่สูง อันนี้อยู่ประมาณชั้นสามชั้นสี่
โอ้โหแต่จุดเนี้ยโอ้โหดูนะครับดูสเปซดูแบบ
เนี่ยปืนมายิงก็โดนนะเอาปืนเอาปืนนะทำไมไม่รับมานะมีปืนนี่
โอ้แล้วเอนไซไปยิงอย่างนั้นก็คงไม่ตกหรอกครับ
ยิงอย่างนั้นก็มาอ๋อ
มันยิงแค่โดนชุดสีรถไง
ครับผม อันนี้ อันนี้ผมไม่เข้าใจนะตำรวจจะยิงเพื่อ
อืม ไม่มีผลนะถ้า
เขาอาจเขาอาจจะไม่เห็นมุมเรานะ
ยิงไปแล้วถังน้ำมันไม่ระเบิดนะ
อาจจะไม่เห็นมุมเราน้องเหมาเขาคิดว่าแบบยืนชิดอยู่เขาอันนี้ชิดอยู่ไง
โอ้แล้วประเด็นรู้ไหมคืออะไรพี่ตี
ยังไงฮะ
เขาขยับเบาะไปอยู่ฝั่งคนข้างคนขับ
ใช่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 
ไปยิงไปเถอะครับตรงนี้
อืมยิงไหม
<laughs> ยังไงก็ยิงไม่ถึงอะ เนี่ยฮะ
เราเอาระเบิดมาฮะ ไปครับระเบิดอะว่าไงฮะ
พี่ตี หรือว่ายิงไปเยอะๆแล้วรถจะพัง
พัง พัง แล้วแล้วเขายังไงฮะต้องลงเหรอ
มันจะลงเองไหมมันคือมันจะลงเองไหมถ้ารถพังอ่ะ
ไม่อะไม่อะ ไม่พังอะ
ผมยืนตำรวจผมยืน
รถจะไม่มีวันพังอะ
ยืนตำรวจเป็นล้านเลยนะ
เพราะว่าอย่าง
ถ้ายิงใส่
อ๋อโอเคเพราะว่าอย่างที่ startown ถ้าเกิดว่ารถมันพังจริงมันก็จะเด้งลงเองเลย
อืมอันนี้ไม่พังครับลูกซองยิง ไม่มี damage อะลูกซอง
อือฮึ นี่ครับอุ้ม
ต้องชนเออไปชนนั่นนะ
โอ้โหผมบอกเลยนะ เคสนี้นะ ถ้ามีเซตใหญ่เหมือนเมื่อกี้นะ บอกเลย พาเพื่อนมาอุ้มในเมืองก็ยังได้ เพราะตำรวจผมแต่ตรงนี้กัน เนี่ยก็ต้องดูฮอครับว่าฮอของโซนในเมืองเนี่ยนะครับผมนี่น่าจะเป็นเซตอ่า downtown นะตรงนี้นะ ที่อยู่กันต้องดูเซต
อืม
downtown ครับว่าเนี่ยครับเขาจะเอาฮอมาแล้วจะให้คุณตำรวจยิงด้วยข้างๆหรือเปล่าเนี่ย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 ต้องดูครับ ยังไง ยังไงกระโดดมาครับ โอ้ ล่วง
<laughs>
ยังไงครับ หมอดีนครับโอ้ยพยายามเอาฮอปั่นแต่ว่าโอ้ยฮอยังระเบิดนะครับพี่น้องครับ
ระเบิดอีกลำนะในเมือง
คิดเอาแล้วกันฮะ ใบพัดมันไปโดนระเบียงตึกครับ โอ้มันทำอะไรไม่ได้จริงๆตรงนี้ นี่เขาเรียกว่ามุมฉมัง
ฮอระเบิดอีกลำหนึ่งนะในเมืองฮอระเบิดสามลำนะในเมืองเกสผม
โอ้โห ลำที่สองไปอีกหนึ่ง
ไม่ทำไมไม่เอาปืนมันหรือว่ามันยิงปืนผ่านฮอไม่ได้มันยิงได้นี่น้องเมา
เฮ้ย โอ้ไม่ถึงอยู่ดีครับไปอยู่ชั้นสอง เนี่ยครับคือผมว่าเขาพยายามยิงอยู่นะพี่ตีแต่ว่ายิงไม่โดนเห็นไหมยิงแล้วกับม็อบปึ๊บ ยิงแล้วกับม็อบปึ๊บ โอ้นี่เท่าแทบกับการันตีเคสนะเลย เนี่ยครับเพราะว่าตอนนี้ฮอสองลำคือพังไปแล้วก็ต้องไปพาวใหม่แล้วถูกกว่าจะ มาเซ็ตตัวกว่าจะกลับมาอีก โอ้โหนี่ถ้าเกิดว่าลากเคสมาอุ้มในเมืองนี่จบเลยนะ ตำรวจเนี่ยก็จะเม้มกับเคสตรงนี้แหละครับ ก้มเหมือนหลบกระสุนเหมือนกลัวกระสุนแต่จริงแล้วไม่เลยครับยิงมาเถอะฮะ ผมหลบได้ เนี่ยครับ เนี่ยอึ๊บอึ๊บ ฮึบฮึบ คือสิ่งที่จะแก้ได้ตอนนี้นะถ้าเกิดว่าตำรวจยิงไม่โดนก็คือเป็นการเอารถเนี่ยแหละเข้าไปบั๊มเข้าจังเบอร์ นะครับผมให้รถมัน
จังเบอร์คืออะไรครับคำว่าจังเบอร์เนี่ย
อ่ามันดูเหมือนว่าโดนเต็มเต็มเลยนะที่รักอะไรแบบนี้ เห็นไหมมีที่รักด้วย
เต็มเต็มแล้ว
อืมอ่าอีกแล้วหัวเราะอีกแล้ว แต่คือก็คือต้องยิงต้องเอาเข้าแบบจังๆนะครับ อืมถ้าไม่งั้นอ่ะผมบอกเลยดันรถออกไม่ได้แน่ๆนี่ฮะฮึบอัพ เอ๊บ เยอะ เยอะ
ยกไปยกไปยกไปอัพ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 ไปอัพ
นี่ เฮ้ยครับฮะ ฮึฮึ เออ
ตึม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 ตับ
อี อา
ตึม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 
เยอะ อา
ตึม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 
อา อา
โอ้แสบจริง
โอ้โห
แสบจริง
เนี่ยครับเขาถึงบอกว่าอย่าล้อเล่นกับเส้นประสาทนี่แหละ เจอลูนใส่เขาให้ช็อตนี้ครับไม่มีใครกล้าลงอ้าวแล้วรถไปลงกระเช้าลงแบบนิ่มๆสวยๆครับแบบนี้ ไม่มีออกแล้วครับชั่วโมงนี้ฮะ โอ้โห ก็เป็นภาพของความคิดของแต่ละคนของนักแข่งตอนนี้นะรุนก็บอกโอ้กูชิวกูชิวกูชิวชิวตัดภาพไปที่ว่ามึงช่วยกูเถอะหลวดเอ้ย มันอยู่มาสักพักแล้วเนี่ยไม่ช่วยกูสักที เนี่ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย มันอยู่ มันอยู่กลางเมืองคนนึงกลางเมืองคนนึงพาวกลางเมืองตัวนึงมาหน่อยมาหน่อย
โอ้โหนี่ยังมีเวลาสปอร์ตจุดให้เพื่อนด้วยนะ
มาจะเอาผมไหม
เอาปืนมาเฮ้อะ
อืมเอามาฮอมาแก้ไขครับ
เอาปืนมายิงเนี่ย ไม่นั่งสองอีกคนก็ยิงจบเลยเนี่ย
อ่ายังไงดีพี่ตีเข้าเมืองไปบอกยูรินดีไหม
พอกลางเมืองอยู่ฝั่งซ้ายพี่ที่ตำรวจเยอะๆฝั่งซ้าย
เออเดี๋ยวผมครับผมเขาไปยิงให้ไหม
เออ
ตำรวจเยอะพี่อย่ามานะผมเยอะ
เนี่ยครับจะเอาฮอไปปั่นแล้วคือใบพัดมันไม่ได้
จะปั่นอย่างเดียวเลยเนี่ย
พากลางเมืองพากลางเมืองพากลางเมือง
ยูรินครับ
ใบพัดมันปั่นไม่ได้ครับพอใบใบพัดมันไปโดน
อ้าวเกี่ยวกันเองอีก
ชนกันเองอีก
อ้าว
เอาเซเซเซ
โอ้ โอ้โห มันเสียเวลาเขา โอ้
โอ้โห คือถ้าเหินไม่เป็นก็ยาวๆอะครับตรงนี้
อืม
นี่ภาษาอังกฤษเขาเรียก stuck ครับ
อืม
อืมติดแบบนี้ฮะ
stuck with you เลยฮะอย่างนี้
ครับผมติดกับเธอเลยฮะ
อยู่ในซอกไม่บอกใครฮะ
อืม อยากบอกให้รู้ไว้อยู่ด้วยกันนานๆ
ไป
โอ้ ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ อ้าวใครอยู่ข้างๆก็ยิงเลยฮะ
ไม่สนนะเขาไม่เขาไม่ได้ยินนะน้องเหว่า
เนี่ยครับคือ support เนี่ยเขาก็พยายามใช้ เอ็ม เค ทู ยิงอยู่ครับผมแต่ว่า position ที่การยิงเนี่ยมัน มันเหมือนว่าตึกตึกตรงนั้นอ่ะ มันมันสูงกว่า
มันไม่มันเตี้ยกว่ามันเตี้ยหรือมันสูงกว่า
มัน มันสูงกว่าแต่ว่ามุมยิงที่จะโดนลูนเนี่ยมันไม่ถึง มันไม่เห็นตัวพี่เอาง่ายๆเลย
เนี่ยอลันมายิงนะอลันมายิงได้บ้าฝั่งตรงข้าม
เออโอ้
คือถ้าเป็นฮอยก็ถึงนะถ้าขับมาเงี้ยแล้วยิงอ่ะ
เออเนี่ยเนี่ยจ่อข้างๆเงี้ยนะจ่อข้างๆแล้วยิงเลย
อืมเนี่ยว่า เนี่ยมีเหมือนมีกระสุนเอ้ยเหมือนจะโดนนะเหมือนใกล้โดนแล้วเนี่ย
เนี่ยเนี่ยโอ้โหมาแต่โอ้โหแล้วไปอยู่คนละมุม
เนี่ยเนี่ยเปลี่ยนเนี่ยเปลี่ยนเนี่ยอ่ะยิงยิง
ฮออยู่กับผมอีกสองลำนะ
ยิง โอ้
มีโอ
เออไป
ระเบิดอีกลำหนึ่งเป็นสี่ลำนะฮอ
้
ไป
ระเบิดสี่ลำละ
เออปลาหายพร้อมเคสนี้เลยแล้วกัน
พาวกลางเมืองพี่พาวกลางเมือง
ยกเคสจินจุ้งเนื่องจากเอ๋อในน้ำตามกฎ อ๋อจินจุ้งโดนยกเคสแล้วเหลือสิบสี่ศูนย์นะน้องว่าว
ครับผม
มีมันอยู่บนตึกตัวหนึ่งนะไม่มีรถด้วยมันอ่ะ
ไม่ได้จะว่าอย่างงู้นอย่างนี้นะพี่ตีคุณผู้ชม ถ้าจะขนาดนี้ วางเลย เตรียมใจรอเลยแล้วกัน <laughs> เออลอย เออจะช่วยยังไงอะครับทีนี้พอมากับระเบิดไปแล้วสามลำอะครับ เนี่ยครับโอ้ยเหมือนเหมือนยางไอโยกเนี่ยเนี่ยต้องหาจังหวะ นี่โอ้โหโฉบมายิงครับจากตำรวจ มะนาวครับ
จ่ามะนาวเหรอ
มอสโกมอสโกมอสโกจ่ามะนาวไม่อยู่ฮะจ่ามะนาวไม่ได้ลงสมัคร นี่ครับนี่จอยิง
ยิง ยิง
ได้ไหม
เถอะครับไปเคสอื่นเถอะครับ
ยิงโอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วเฮ้ยมาแล้วมาแล้วยังไงจอยิง
เฮ้ย อาจ้า
จอยิง
เฮียแล้วก็
เฮลเดโก
เฮียแล้วก็
บัมไปเลย
แล้วก็
อุ้มลากอ่ะลากอ่ะ
แล้วก็ แล้วก็
เฮ้ย
ไม่ได้ไม่ตกไม่ตกไม่ตก
ยังอยู่
ยังอยู่
ไม่ยอมออกด้วย เออออกไปเลย
อ้อนั่งข้างๆไปเลย เดี๋ยวขับออกให้เอ้า
เอ้า
เอ้ย
เอ้าเฮ้ย
อย่ายิงดิอย่ายิงดิบอก
เจ๊ครับ
โอ้ ย
อะไรเนี่ย
อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยหน่วยงาน
ไปยิง
มาด้วยกันจริงไหมเนี่ย
แอล เคไปยิง มันน่าจะเป็น แอล เค อะ
มาด้วยกันจริงไหมเนี่ย
เพราะมี แอล เค อยู่ฝั่งตรงข้ามมาเป็นอลันนะกะ
ตึกเลย
เมื่อกี้นี่หัวใจลูนนี่เขาตกไปตาตุ่มแล้ว
มาเข้ามาในตึกเลย
เจคอบบอกได้แล้วได้แล้วฮุบไว้ได้แล้ว
ไม่ยอมลงอีกอ่ะ
โอ้โห มีให้เห็นครับ อืมไม่รู้ว่าเป็นคอนเทนต์หรือเปล่านะ
เพื่อนช่วยด้วยกูอยู่ในตึกเลยอ่ะ
นี่ฮะเจคอบคือพยายามจะ มาช่วยได้แล้วนะเมื่อกี้นะโอ้นิดเดียวถือว่าลงสวยแล้วครับ แต่ซองมันยิงบัมมันไม่ตกไงเพราะว่ามุมเนาะมุมพื้นที่ที่มันจะลงรถได้มัน มันจะต้องมันจะต้องติดมันจะต้องติดคือติดบักนิดนึงอ่ะ
ใช่ฮะมันไม่มีฮะ
อืม นี่ฮะปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ จริงๆไอช็อตเปิดประตูเมื่อกี้ยิงคนข้างๆก็ไม่ได้นะคุณผู้ชม อ่าต้องต้องดูว่าตอนที่เขาตำรวจเนี่ยเขากด F ไปเนี่ยเขาสามารถผลักให้รูนธรรมชิวเนี่ย ธรรมชิวเนี่ยตกได้หรือเปล่า นะครับผม แต่บอกเลยว่าเอาฮอปั่นมีค่าเท่าเดิม นะครับฮอไม่สามารถเข้าไปได้ เนี่ย ต้องพยายามส่งคนโรยตัวมาเท่านั้นครับ
เฮ้ยพี่สาวพี่สาวอุ้มก่อนพี่พี่พี่อุ้มก่อนโหลโหลมาชิดมาชิดนี่หน่อยเนี่ยอุ้มอุ้มเลยอุ้มเลยกดอุ้มเลย กดอุ้มหน่อยพี่สาว พี่สาวพี่สาวอุ้มผมหน่อยดิเนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงอยู่ข้างหลังเนี่ยในตึกเนี่ย
พี่สาวอ่ะยังไง
กดอุ้มหน่อย
ยังไงฮะ
ผมอยู่ในตึกเนี่ยฮัลโหล
วิธีการช่วยฮะต้องเอา
ได้ไหม
อุ้มหน่อยเดินมาชิดเลยกดเอ้ย
เอ้ยผมละท้อแล้ว
โอ้เรียบร้อยล่วงไปอีกหนึ่งยูลินครับคนขับฮอด้วยฮะคนนี้ โอ้ช็อตนี้โอ้ประตูประตูไปแล้วเฮ้ยเอาแล้วครับพี่ตีประตูไปแล้วครับ
เฮ้ยแล้วยิงโดนแต่มันไม่ร่วงอ่ะน้องว่าวเห็นปะ
อย่างที่ผมบอกเนี่ยจุดจุดที่คนมันจะตกรถได้อะมันเป็นจุดบั๊ก
ดูดิ
มันเป็นจุดที่มันติดบั๊กที่มันไม่สามารถเปิดประตูออกได้ไง
โอ้โห อุ้ยแสบไป
ไอ้ฮัลโหลตำรวจยิงไม่ตกรถนี่มันบั๊กปะ ไอ้ฮัลโหลตำรวจยิงผมไม่ตกรถอ่ะ
มันบ้า ไม่รู้อ่ะ
อันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าจะวินิจฉัยยังไงนะเพราะว่า มันที่เมื่อกี้ก็เห็นแล้วยิงโดนแล้วแหละครับแต่ว่า รถมันไม่มีสเปซที่มันแบบคนมันจะไปลงแล้วไปออกข้างๆได้ไง
แต่ปกติถ้าเป็นอย่างเงี้ยมันจะเด้งแบบ
เด้งไปที่อื่นนะ
หยุดมาบนบนรถอ่ะมันจะเด้งมาบนรถเลยฮะ
อืม
มันจะแบบไม่ไม่ไม่ถลายมันจะเด้งมาบนรถแต่ผมก็งงเหมือนกันว่าตรงเนี้ยมันเกิดอะไรขึ้นนะ ผมก็ตอบไม่ได้ฮะ
ครับ
ไม่แต่ผมติดผมติดอยู่ในตึกเนี่ยพี่
เออมันอยู่กับกูพาวกลางเมือง พาวกลางเมืองตำรวจเป็นล้านเลยไม่ต้องมานะ กูดึงอยู่
นี่ครับไม่รู้ว่าหลบเสียงกระสุนว่ามันเสียงดังหรือเปล่าครับเลยไปก้มอยู่ใต้เก๊ะฮะ หรือว่าเป็นเพราะว่าความพลิ้วของเขา ดูเหมือนจะมีการขอพูดมาด้วยนะแต่ไปกดโดนแอดมินหรือเปล่า นี่ครับโอ้พยายามโอ้ส่งมาสองคนก็ล่วงสองคนครับ
ตาย โอ้เหนื่อย
โอ้ส่งไปคนเอาล่วงสามแล้วตอนนี้ ยังไง นี่ฮะ คือถ้าเกิดว่ามีคนสามารถเหินได้เราไปชนเขาได้ก็ยังพอได้ได้ลุ้นอยู่ เนี่ยเนี่ยแม่แม่แม่ฮะ ก็พยายามดันไปเรื่อยๆครับ
อ่า
มาแล้วแก้ตัวหน่อย
เจคอบ มา
ยังไงใจเย็นๆนะอย่ายิงนะอย่ายิงเจคอบแล้วนะ
ขึ้นรถแล้วขับออกมา
เออ
เดี๋ยวล่วงนะล่วงนะ
เรียบร้อย ฮิวนะโก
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 เรียบ
มาจับเขาหน่อยมาจับเขาหน่อยใครชุบอยู่
ลอยอะมา
อ๋อเข้าใจ
แต่จริงๆอ่ะโอ้โหยอมจริงลูนทำไมชิวเนี่ย แต่จริง
เฮ้ยโอ้โห อะไรเนี่ยทีมงานไม่ไม่ใช่แค่คุยกันในกลุ่มเหรอ